สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูเกวลีค่ะหรือนักเรียนจะเรียกว่าครูไนท์ก็ได้นะคะซึ่งบทเรียนในวันนี้ของเรานะคะจะเป็นเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารไม่ลงตัวค่ะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ของเรานะคะค หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับเจ็ด ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายการหารไม่ลงตัวของการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนสองหลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักและตัวตั้งเป็นจำนวนไม่เกินสี่หลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก สอง แสดงวิธีหารยาวและหารสั้นของการหารไม่ลงตัวของการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนสองหลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักและตัวตั้งเป็นจำนวนไม่เกินสี่หลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก สาม มีความกระตือรือร้นในการทำงานค่ะ สำหรับสถานการณ์แรกนะคะวันนี้ครูจะพาไปที่บ้านของคุณแม่ค่ะโดยคุณแม่นี้นะคะได้เตรียมขนมไทยค่ะนักเรียนเตรียมไว้เยอะแยะมากมายหลายชนิดมากๆเลยนะคะแต่วันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างของขนมตาลค่ะนักเรียนโดยคุณแม่นะคะมีขนมตาลทั้งหมดสิบสามชิ้นค่ะแต่การจะนำไปวัดนั้นจะต้องจัดใส่กล่องให้เรียบร้อยด้วยค่ะนักเรียนเรามาดูกันสิคะว่าถ้าคุณแม่ต้องการนำขนมตาลทั้งสิบสามชิ้นนะคะไปจัดลงในกล่องกล่องละสามชิ้นเท่าๆกันจะได้ทั้งหมดกี่กล่องลองมาช่วยกันหาคำตอบดูนะคะ สำหรับเนื้อหาเรื่องนี้นะคะจะเป็นการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนสองหลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักค่ะ จากสถานการณ์ของครูนะคะแม่มีขนมตาลสิบสามชิ้นดังนี้เลยค่ะนักเรียนจากนั้นเราจะนำไปใส่ในกล่องค่ะโดยแต่ละกล่องนั้นจะมีสามชิ้นแบบนี้เลยค่ะจะได้ทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันแล้วเหลือขนมตาลหนึ่งชิ้นค่ะนักเรียน คำถามค่ะขนมตาลที่เหลือหนึ่งชิ้นนั้นสามารถนำไปจัดกล่องอีกหนึ่งกล่องได้หรือไม่คะนักเรียน ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีจำนวนที่น้อยกว่ากล่องอื่นๆนั่นเองค่ะ โดยกล่องอื่นๆนั้นเราจัดไว้กล่องละสามชิ้น แต่นี่เราเหลือเพียงหนึ่งชิ้นนะคะ เราไม่สามารถนำไปจัดใส่กล่องได้ ดังนั้นนะคะ การที่เรานำสิบสามนะคะ ไปจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นจะได้เป็น สิบสาม หารสาม ได้สี่ แต่จะเหลือเศษหนึ่ง การเหลือเศษหนึ่งแบบนี้จะเรียกว่าเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วเราจะมีการตรวจคำตอบอย่างไรดีคะว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้อง เรามาช่วยกันเลยนะคะนักเรียนสำหรับการตรวจคำตอบนั้นทำได้โดยการนำสี่คูณด้วยสาม สี่คือผลลัพธ์ที่นักเรียนได้ค่ะ คูณด้วยสามคือตัวหาร แล้วนักเรียนอย่าลืมบวกหนึ่งที่เป็นตัวเศษด้วยนะคะคำตอบก็จะได้เป็นสิบสามนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สิบสาม หารสามจะได้สี่แล้วเหลือเศษหนึ่งนั่นเองค่ะ หากครูจะนำ ขนมตาลของคุณแม่นั้นมาจัดใส่กล่องแต่จัดใส่กล่องกล่องละสี่ชิ้นค่ะนักเรียนจะได้เพียงสามกล่องเท่านั้น แล้วเหลือขนมตาลหนึ่งชิ้น คำถามเดิมเลยค่ะนักเรียน ขนมตาลที่เหลือหนึ่งชิ้นนั้นสามารถจัดใส่กล่องใหม่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะนักเรียนเนื่องจากว่าเหลือในจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนที่เราต้องการจัดลงไปในกล่องนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สิบสาม หารสี่ เราจะได้เท่ากับ สาม แล้วเหลือเศษหนึ่งค่ะนักเรียน แล้ววิธีการตรวจคำตอบล่ะคะ นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมคะว่าจะมีวิธีการตรวจคำตอบอย่างไร ถูกต้องเลยค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถนำความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาใช้นั่นเองค่ะ เราสามารถตรวจคำตอบนะคะ โดยการนำสามที่เป็นผลลัพธ์ของการหารคูณด้วยสี่ที่เป็นตัวหารค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนอย่าลืมบวกหนึ่งที่เป็นเศษด้วยนะคะ จะได้เท่ากับ สิบสาม มีค่าเท่ากับตัวตั้งการหารนั่นเองค่ะ ฉะนั้น สิบสาม หารสี่ ได้เท่ากับสาม แล้วเหลือเศษหนึ่งนั่นเองค่ะ หากนักเรียนเข้าใจแล้วเราลองมาดูตัวอย่างกันบ้างค่ะนักเรียน ตัวอย่างนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ยี่สิบเก้า หารแปด เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมีวิธีการหารอย่างไรบ้างคะนักเรียน เริ่มต้นเลยค่ะ นักเรียนตั้งหารแบบนี้ก่อนเลยนะคะ นักเรียนจะเลือกวิธีการหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ แต่วันนี้ครูจะลองให้นักเรียนตั้งหารสั้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงดีคะนักเรียน เริ่มหารจากหลักไหนก่อน เก่งมากเลยค่ะ เริ่มหารจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือ แล้วค่อยขยับไปทางขวามือเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จะได้เท่ากับสามนั่นเองค่ะ แต่สามจะเหลือเศษ เท่ากับห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเรานำยี่สิบเก้า หารแปด จะได้เท่ากับสามเศษห้า แล้วเราตรวจคำตอบอย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะนักเรียนวิธีการตรวจคำตอบนะคะนักเรียนจะต้องนำสามคูณด้วยแปดเนื่องจากสามเป็นผลลัพธ์คูณด้วยตัวหารแล้วบวกด้วยเศษอีกห้านั่นเองค่ะทำการคูณตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อนค่ะสามคูณแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่แล้วบวกเศษอีกห้าจะได้เท่ากับยี่สิบเก้าซึ่งเป็นตัวตั้งของการหารนั่นเองค่ะฉะนั้นข้อนี้นะคะยี่สิบเก้าหารแปดจะได้เป็นสามเศษห้านั่นเองค่ะตัวอย่างถัดมานะคะนักเรียนสี่สิบสี่หารหกได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าครูคิดว่าหลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วนักเรียนเลือกวิธีการหารได้เลยนะคะนักเรียนจะเลือกวิธีหารสั้นหรือวิธีหารยาวก็ได้เดี๋ยววันนี้ครูจะลองให้นักเรียนหารสั้นแบบนี้กันดูนะคะหากนักเรียนตั้งหารแบบนี้แล้วเริ่มหารจากตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนค่ะนำหกไปหารสี่ก่อนแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นคำตอบของข้อนี้จะได้เท่ากับเจ็ด แล้วเศษเท่าไหร่เอ่ย เศษสองเก่งมากเลยค่ะนักเรียนดังนั้นนะคะสี่สิบสี่หารหกจะได้เจ็ดเศษสองแล้วตรวจคำตอบอย่างไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะมาช่วยในการตรวจคำตอบค่ะวิธีการตรวจคำตอบนะคะให้นักเรียนนำเจ็ดที่เป็นผลลัพธ์คูณด้วยหกที่เป็นตัวหารแล้วอย่าลืมบวกสองที่เป็นตัวเศษด้วยค่ะนักเรียนเริ่มคูณในวงเล็บก่อนนะคะเจ็ดคูณหกได้เท่ากับสี่สิบสองแล้วบวกเศษอีกสองเป็นสี่สิบสี่ซึ่งตรงกับตัวตั้งเลยนะคะฉะนั้นข้อนี้นะคะสี่สิบสี่หารหกได้เจ็ดเศษสองนั่นเองค่ะ บทเรียนต่อมานะคะเป็นการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนไม่เกินสี่หลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักตัวอย่างแรกเลยค่ะนักเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหารเก้าเท่ากับเท่าไหร่ขั้นแรกเลยนะคะนักเรียนจะต้องตั้งหารก่อนแต่นักเรียนจะตั้งหารสั้นหรือหารยาวก็ได้แต่ครูขอนำเสนอวิธีการหารยาวนะคะวิธีการหารยาวของเก้าหารหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขั้นตอนแรกในการหารยาวนะคะให้นักเรียนนำเก้าหารหนึ่งที่อยู่ในหลักร้อยก่อนแต่เก้าหารหนึ่งในหลักร้อยไม่ได้นักเรียนจะต้องกระจายเป็นสิบ สิบแล้วรวมกับสี่สิบค่ะเป็นสิบสี่สิบ จากนั้นนะคะให้นำเก้าหารสิบสี่สิบจะได้หนึ่งสิบแล้วเหลือห้าสิบหลังจากที่เหลือห้าสิบแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะนักเรียนให้รวมกับแปดหน่วยค่ะจะกลายเป็นห้าสิบแปดหน่วยแบบนี้เลยนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อมาค่ะนำเก้าไปหารห้าสิบแปดหน่วยจะได้ หกหน่วยนะคะหลังจากได้หกหน่วยแล้วนักเรียนจะได้เป็นห้าสิบสี่นำสองจำนวนลบกันแล้วจะเหลือเศษเป็นสี่หน่วยนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะข้อนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหารเก้าจะได้สิบหกเศษสี่แล้วมีวิธีการตรวจคำตอบยังไงคะนักเรียน ถูกต้องเลยค่ะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะฉะนั้นแล้วการตรวจคำตอบของข้อนี้นะคะให้นักเรียนนำผลลัพธ์นั่นก็คือสิบหกคูณด้วยตัวหารก็คือเก้าแล้วอย่าลืมบวกสี่ที่เป็นตัวเศษค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะเราต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อนสิบหกคูณเก้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วบวกเศษอีกสี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตรงกับตัวตั้งการหารเลยค่ะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงได้สิบหกเศษสี่นั่นเองค่ะ สำหรับข้อต่อมานะคะนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยสาม หาร ห้า นักเรียนจะเลือกวิธีการหารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะคะแต่ในวันนี้คุณครูจะแนะนำวิธีการหารยาวค่ะนักเรียนนักเรียนตั้งหารในลักษณะแบบนี้เลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งค่ะนักเรียนเราจะเริ่มหารจากหลักทางด้าน ซ้ายมือก่อนเก่งมากเลยค่ะนำห้านะคะไปหารสองในหลักพันไม่ได้ค่ะนักเรียนเราจึงมีการกระจายให้เป็นยี่สิบร้อยแต่ยี่สิบร้อยนั้นนะคะจะต้องไปรวมกับหนึ่งร้อยจะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดร้อยนั่นเองค่ะเมื่อนักเรียนได้ยี่สิบเอ็ดร้อยแล้วนะคะนำห้าไปหารยี่สิบเอ็ดร้อยค่ะ จากการที่นักเรียนนำห้าไปหารยี่สิบเอ็ดร้อยนะคะนักเรียนจะได้สี่ร้อยแล้วจะเหลือหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนำห้าไปหารหนึ่งในหลักร้อยแต่หารไม่ได้นักเรียนจะต้องกระจายเป็นสิบ สิบแบบนี้เลยนะคะเมื่อนักเรียนกระจายเป็นสิบ สิบแล้วนักเรียนค่อยนำห้าไปหารสิบ สิบเราจะได้สอง สิบแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนำห้าไปหารสามแต่หารสามไม่ได้ค่ะนักเรียนให้นักเรียนใส่ศูนย์แบบนี้เลยแล้วนักเรียนจะเหลือเศษเป็นสามหน่วยค่ะดังนั้นนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสาม หารห้าจะได้เป็นสี่ร้อยยี่สิบเศษสามนั่นเองค่ะแล้ววิธีการตรวจสอบคำตอบล่ะคะเราไม่มั่นใจเลยค่ะว่าคำตอบข้อนี้จะได้เป็นสี่ร้อยยี่สิบเศษสามต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการตรวจคำตอบกันค่ะนักเรียนการตรวจคำตอบของข้อนี้นะคะให้นักเรียนนำผลลัพธ์คือสี่ร้อยยี่สิบคูณด้วยตัวหารนั่นก็คือห้าแล้วอย่าลืมบวกเศษอีกสามนะคะนักเรียนให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนคือสี่ร้อยยี่สิบคูณห้าได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย แล้วบวกเศษอีกสามจะได้เป็น สองพันหนึ่งร้อยสาม ซึ่งตรงกับตัวตั้งนั่นเองค่ะฉะนั้นข้อนี้นะคะจะได้คำตอบเป็นสี่ร้อยยี่สิบเศษสามนั่นเองค่ะ จากการที่เราเรียนมาเรียบร้อยแล้วนักเรียนพอจะสรุปให้คุณครูฟังได้ไหมคะว่าการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักแล้วตัวหารหนึ่งหลักมีวิธีการหารอย่างไรกันบ้าง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสามารถหารได้ทั้งวิธีการหารแบบหารยาวหรือหารสั้นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนการหารที่ตัวตั้งหารด้วยตัวหารแล้วเศษที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าตัวหารนั้นเราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัวหรือการหารแบบมีเศษนั่นเองค่ะแล้วการหารแบบไม่ลงตัวนี้นะคะเราสามารถตรวจคำตอบได้ดังนี้เลยนะคะนักเรียนเราสามารถนำผลหารคูณกับตัวหารก่อนแล้วบวกด้วยเศษค่ะนักเรียนจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนี่ก็เป็นวิธีการตรวจคำตอบของการหารไม่ลงตัวนะคะ หากนักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันดูนะคะสำหรับกิจกรรมของครูในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันค่ะแต่หากใครที่เรียนออนไลน์นะคะให้นักเรียนสามารถติดต่อกับเพื่อนในช่องทางอื่นๆได้แต่ถ้านักเรียนที่เรียนออนไซต์นะคะนักเรียนสามารถแบ่งกลุ่มกับเพื่อนจับกลุ่มเป็น สามถึงสี่ คนก็ได้นะคะ แล้วกิจกรรมของครูในวันนี้นะคะให้นักเรียนหาผลหารโดยวิธีการหารยาวและวิธีการหารสั้นของโจทย์ต่อไปนี้นะคะโจทย์ที่หนึ่งค่ะหกสิบแปดหารห้าเท่ากับเท่าไหร่และข้อที่สองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หารเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนเพียงห้านาทีเท่านั้นนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมกันไปเรียบร้อยแล้วนักเรียนได้คำตอบเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อ่าได้ยินมาแล้วนะคะว่าทุกข้อมีเศษนั่นเองค่ะที่การมีเศษแบบนี้นะคะเป็นการหารไม่ลงตัวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหารยาวกันก่อนเลยของหกสิบแปดหารห้านะคะนักเรียนตั้งหารแบบนี้เลยจากนั้นนักเรียนจะต้องเริ่มหารจากหลักที่อยู่ทาง ซ้ายมือก่อนเก่งมากเลยค่ะนำห้าไปหารหกได้ไหมคะ ไม่ได้นั่นเองค่ะแต่ห้าสามารถหารจำนวนที่ใกล้เคียงได้นั่นก็คือห้าหารห้าได้เท่ากับหนึ่งถูกต้องเลยค่ะจากนั้นนะคะให้นักเรียนนำสองจำนวนนี้มาลบกันค่ะหกลบห้าได้เท่ากับหนึ่งนะคะแล้วดึงแปดลงมากลายเป็นสิบแปดแบบนี้เลยจากนั้นห้าหารสิบแปดได้ไหมคะ ห้าหารสิบแปดไม่ได้นะคะแต่ว่าห้าสามารถหารจำนวนที่ใกล้เคียงได้นั่นก็คือสิบห้านั่นเองค่ะห้าหารสิบห้าได้เท่ากับสามนะคะแล้วนักเรียนนำสิบแปดลบสิบห้าได้เท่ากับสามนั่นเองค่ะฉะนั้นข้อนี้เราได้คำตอบเป็นสิบสามเศษสามนะคะแล้ววิธีการหารสั้นล่ะคะมาเลยค่ะนักเรียนวิธีการหารสั้นนะคะให้นักเรียนตั้งหารลักษณะแบบนี้เลยห้าหารหกสิบแปดหากนักเรียนเริ่มหารจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะคำตอบจะได้เป็นสิบสามและเศษสามนั่นเองค่ะฉะนั้นหกสิบแปดหารห้านะคะจะได้สิบสามเศษสามนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีหารยาวหรือวิธีหารสั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากันค่ะ โจทย์ที่สองกันบ้างนะคะนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาร เจ็ด วิธีการหารยาวนะคะนักเรียนเริ่มตั้งหารแบบนี้ก่อนเลยแล้วนักเรียนจะต้องหารจากหลักที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะโดยทางด้านซ้ายมือเริ่มต้นที่เลขหนึ่งก่อนค่ะนักเรียนเจ็ดหารหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ค่อยๆขยับไปค่ะนักเรียนเป็นเจ็ดหารสิบห้าได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันแต่เจ็ดสามารถหารจำนวนที่ใกล้เคียงสิบห้าได้นั่นก็คือสิบสี่นั่นเองค่ะเจ็ดหารสิบสี่ได้เท่ากับสองนะคะจากนั้นนำสองจำนวนมาลบกันค่ะนักเรียนสิบห้าลบสิบสี่ได้เท่ากับ หนึ่งเก่งมากเลยค่ะแล้วอย่าลืมดึงหกข้างบนลงมานะคะกลายเป็นสิบหกนั่นเองค่ะถัดมาค่ะเจ็ดหารสิบหกได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่เจ็ดสามารถหารจำนวนที่ใกล้เคียงสิบหกได้นั่นก็คือสิบสี่นั่นเองค่ะเจ็ดหารสิบสี่ได้เท่ากับสองนะคะแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนสิบสี่แบบนี้จากนั้นนำสองจำนวนมาลบกันค่ะสิบหกลบสิบสี่ได้เท่ากับ สองถูกต้องเลยค่ะแล้วอย่าลืมดึงเจ็ดข้างบนลงมาด้วยนะคะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดแบบนี้เลยแล้วจากนั้นล่ะคะนักเรียนเจ็ดสามารถหารยี่สิบเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะแต่มีจำนวนที่ใกล้เคียงยี่สิบเจ็ดนั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะเจ็ดหารยี่สิบเอ็ดได้เท่ากับสามนะคะแล้วนำสองจำนวนนี้มาลบกันค่ะยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเอ็ดได้เท่ากับหกนั่นเองค่ะเราได้คำตอบแล้วนะคะสองร้อยยี่สิบสามเศษหกนั่นเองค่ะ ลองมาดูวิธีการหารสั้นกันบ้างนะคะนักเรียนตั้งหารสั้นแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องเริ่มหารจากหลักที่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือก่อนเก่งมากเลยค่ะเริ่มหารมีวิธีการคล้ายกับวิธีการหารยาวเลยแต่เราไม่ต้องแสดงขั้นตอนนะคะฉะนั้นนะคะเราจะได้คำตอบเป็นสองร้อยยี่สิบสามเศษหกนั่นเองค่ะสรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหารเจ็ดนะคะได้สองร้อยยี่สิบสามเศษหกนั่นเองค่ะ หากนักเรียนเข้าใจในบทเรียนแล้วนะคะนักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปได้ไหมคะว่าการหารไม่ลงตัวนั้นคืออะไร เก่งมากเลยค่ะนักเรียนการหารไม่ลงตัวนั้นก็คือการหารที่มีเศษนั่นเองค่ะ สำหรับการหารที่ไม่ลงตัวนะคะเป็นการหารแล้วเหลือเศษที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าตัวหารนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำผ่านไปแล้วนะคะคุณครูอยากจะเห็นผลงานของนักเรียนจังเลยค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนค่ะโดยร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ แต่ความท้าทายของเราในวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะไปดูทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนทดสอบข้อแรกนะคะข้อใดเป็นการหารลงตัวตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสี่สิบหกหารหกตัวเลือกที่สอง สี่สิบเจ็ดหารเจ็ดตัวเลือกที่สาม สี่สิบแปดหารแปดและตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเก้าหารเก้าข้อใดเป็นการหารลงตัวคะนักเรียน ข้อไหนนะคะ ข้อสี่เหรอคะ มีข้ออื่นไหมคะบางคนตอบข้อสามนั่นเองค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะจะต้องเป็นข้อที่สามเก่งมากเลยค่ะนักเรียนสี่สิบแปดนะคะหารด้วยแปดนักเรียนสามารถหาคำตอบโดยวิธีการหารยาวก็ได้หรือหารสั้นก็ได้นะคะแต่ครูขอใช้วิธีการหารสั้นนะคะเพราะมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะคะฉะนั้นสี่สิบแปดหารด้วยแปดจะได้เท่ากับหกเป็นการหารลงตัวก็คือไม่มีเศษนั่นเองค่ะนักเรียนหรือเศษเป็นศูนย์นะคะส่วนข้อที่หนึ่งล่ะคะนักเรียนสี่สิบหกหารหก ข้อนี้นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องเลยค่ะนักเรียนข้อนี้เมื่อเรียนหารแล้วนะคะจะได้คำตอบเป็นเจ็ดเศษสี่การที่มีเศษที่ไม่ใช่ศูนย์และมีค่าที่น้อยกว่าตัวหารนั้นจะเป็นการหารแบบไม่ลงตัวเก่งมากเลยค่ะนักเรียนแล้วตัวเลือกที่สองนะคะสี่สิบเจ็ดหารเจ็ดได้เท่ากับ หกเศษห้านั่นเองค่ะแล้วข้อที่สี่ล่ะคะสี่สิบเก้าหารเก้าได้เท่ากับ ห้าเศษสี่นั่นเองค่ะ ทดสอบข้อต่อมากันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนข้อใดเป็นการหารไม่ลงตัวตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสามร้อยยี่สิบหารห้าตัวเลือกที่สอง เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดหารแปดตัวเลือกที่สาม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองหารสี่และตัวเลือกที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าหารสามนักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ นักเรียนได้คำตอบข้อไหนกันบ้างเอ่ยโอ้โหข้อนี้ได้ยินคำตอบมาทุกข้อเลยงั้นเราลองมาช่วยกันดูนะคะคำตอบของข้อนี้เป็นข้อที่สองเก่งมากเลยค่ะนักเรียนนั่นก็คือเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดหารแปดนะคะหากนักเรียนทำวิธีการหารสั้นแล้วนะคะจะได้คำตอบเป็นเก้าสิบห้าเศษเจ็ดนั่นเองค่ะแล้วข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามร้อยยี่สิบหารห้าคำตอบเท่ากับหกสิบสี่นั่นเองค่ะการที่ไม่มีเศษแบบนี้หรือเศษเป็นศูนย์จะเป็นการหารลงตัวนะคะแล้วข้อที่สามล่ะคะนักเรียนนักเรียนได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำตอบของข้อที่สามนั่นก็คือสามร้อยแปดนั่นเองข้อนี้ไม่มีเศษด้วยนะคะเป็นการหารแบบลงตัวนั่นเองค่ะส่วนข้อที่สี่ค่ะหนึ่งพั พันห้าร้อยสิบห้า หาร สาม ได้คำตอบเท่ากับ ห้าร้อยห้า นั่นเองก็ไม่มีเศษอีกเช่นเดียวกันค่ะลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นการหารแบบลงตัวค่ะ ทดสอบข้อต่อมาของเรากันเลยค่ะนักเรียนข้อใดถูกต้อง ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสามร้อยยี่สิบห้าหารสี่เท่ากับแปดสิบเอ็ดเศษสอง ตัวเลือกที่สอง เจ็ดร้อยห้าสิบห้าหารเก้าเท่ากับแปดสิบสามเศษหกตัวเลือกที่สาม หกพันแปดร้อยหกหารแปดเท่ากับแปดร้อยห้าสิบเศษสามและตัวเลือกที่สี่ค่ะ สองพันสองร้อยสิบสาม หารเจ็ดเท่ากับสามร้อยสิบหกเศษหนึ่ง นักเรียนลองหาคำตอบดูนะคะว่าข้อนี้ข้อใดถูกต้องค่ะ คำตอบเป็นข้อไหนนะคะ ข้อสี่เก่งมากเลยนะคะคำตอบของข้อนี้ที่ถูกต้องนะคะ สองพันสองร้อยสิบสาม หารเจ็ดเท่ากับสามร้อยสิบหกเศษหนึ่งนะคะนักเรียนสามารถใช้วิธีการหารสั้นก็ได้หรือวิธีการหารยาวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วข้อที่หนึ่งล่ะคะคำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็นคำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำตอบในข้อที่หนึ่งนะคะต้องเป็นแปดสิบเอ็ดเศษหนึ่งนั่นเองค่ะข้อที่สองล่ะคะ ข้อที่สองคำตอบจะต้องเป็นแปดสิบสามเศษแปดนั่นเองค่ะและข้อที่สามล่ะคะคำตอบไม่ถูกต้องแบบนี้คำตอบที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็นแปดร้อยห้าสิบเศษหกนั่นเองค่ะ หากนักเรียนเข้าใจบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยและหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ